เบรกซ้าย ทั้งหมดจัดสาย จัดสายเอากดจุดโอเคนะเอามือลงกลาง จับกลาง ทั้งหมด วางสาย สุดยอด เอาปรบมือเป็นอันนี้ใช่ได้ มันเต็มจิ๊บก็มาจาก8 ครึ่ง นะครับแก่ๆกาวไปนะ โอเคนะครับทีนี้ เรา จะส่งข้อต่อนะครับเริ่มส่งข้อต่อนะ ส่งข้อต่อก็มีอยู่3จังหวะเหมือนกัน นะครับ เราจะเปิดเราจะปิดจังหวะก่อนนะครับปิดจังหวะก่อนเอาที่เหลือ
ตัวนี้กระทู้ไม่มากัน
มาประกอบเลย กระเดียวกับจุดกระเดียวประกอบเลย
อ้าว
สี่คน ประกบอย่าจุ่มหวานเพื่อนแล้วเลย ยังคุณเลยเอาคุณมาคุณ
นี่ช่างภาพมึงส่งเฟซเขาหลับมากๆไม่รู้แต่ละวัน
อ่า
นะครับ
มีคนคอมเมนต์แล้ว
เราจะส่งข้อต่อ
ให้เขา
การส่งข้อต่อเนี่ยมันจำเป็นต้องมี
ไอ้ตัก <laughs> ไอ้ตัก
คนจับข้างล่างคนหนึ่ง ถ้าไม่จับเราก็ไม่รู้แย่งกับใครเพราะปกติเราจะแย่งกับรถ นะครับ